โมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคิทานังวารังกันตัง สิวาลิจมหาเถ รัง อาหังวันทามิสุรโต
เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก เมตตา ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีหลวงตานั้นอวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร จักรพรรดิคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ จักรพรรดิทำอย่างไร หลวงตาท่านนี้ มองลูกยังมีความหมาย อบรมจิตใจ ให้เข้าถึงในพระธรรม ทุกคำพร่ำบอก ทุกคำสอนสั่ง ให้เราจดจำให้เราเร่งสร้างความดี หลวงตาท่านน้อมบารมีแห่งองค์พระศรี รวมบุญบารมี ที่เราได้สร้างทุกวัน น้อมบุญนั้นแผ่ ทั่วแดนโลกัน ให้เราจดจำหนทางการสร้างบารมี กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยะทโร รอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้อธิษฐานเกิดพบชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์ กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยะทโร ครอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้อธิษฐานเกิดพบชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์ เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิต ลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัญชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังวนทาปจายโนจันตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนันตยานุภาเวนะรัตนันตยเตชะสานโทคารโรคพยาเวราโสกาสันจุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุอเสสโตชยเสทิทานังลาภังโสเทียภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียจยสวาสตวันสาจะอายุจะเชวะเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทาน ร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ลายยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลายยางงามนะครับกดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งเตือนทุกท่านทราบด้วยนะครับตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับงดรับผู้มาปฏิบัติธรรมและผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับเนื่องจากตอนนี้มีการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ในช่วงนี้นะครับ เราจึงงดรับทุกท่านนะครับทำที่บ้านให้เป็นบุญทำที่บ้านให้เป็นวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านปลอดภัยกว่านะครับ ประกาศแจ้งเตือนเรื่องที่2นะครับ ทางสถานธรรมยางงามนะครับได้เปลี่ยนบัญชีร่วมบุญนะครับจากธนาคารไทยกรุงเทพธนาคารกรุงเทพนะครับเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญต่างๆนะครับสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีไทยพาณิชย์ได้เลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ทราบบัญชีไทยพาณิชย์นะครับดูบน YouTube Facebook และในไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุ